ใครเห็น เมื่อวานนี้ได้ดูสาใจร้ายไหมอ้าวใครดูสาใจร้ายบ้าง เป็นยังไงบ้างครับคอมเมนต์หน่อย นะครับเมื่อวานเมื่อวานใครเห็นคลิปสาใจร้ายที่ผมลงกลุ่มกับลงหน้าเฟซไว้บ้างธนงศักดิ์บอกคมมาก นะครับเมื่อวานใครดูคลิปสาใจร้ายบ้าง นะครับสาใจร้ายเป็นไงเพื่อนๆพัฒนามีสุวรรณพัฒนาออกมาแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ มีสุวรรณพัฒนาออกมาแบบสาใจร้ายเป็นไงบ้าง สาใจร้ายสมชื่อนะครับก็พัฒนาออกมาให้ได้แบบนี้นะครับเดือนนึงผมพัฒนาได้หลายตัวนะแบบ แบบสาใจร้ายในยุคของมีสุวรรณยุคใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดไก่นะครับแต่ก็นะครับยืนยืนสายมูสดำเยียมูสดำนะครับติดพวกพรสวรรค์นะครับพรสวรรค์มูเซอร์ปอกแดงนะครับ นะครับไก่เนี่ยพอเรายืนพวกมูสดำนะครับเรด้าเนี่ยสายเก่าๆที่เราเคยสร้างชื่อเสียงเนี่ยแล้วเรามา mix นะครับกับพ่อชนแพง นะครับในวันนี้นะสวัสดีพี่ดนัยนะครับเรามา mix กับพ่อชนแพง ผมพัฒนาออกมาปีปีนี้นะครับสองปีนี้เราผมบอกว่าชุดใหม่ที่ผมนั่งทำใหม่คิดใหม่ทำใหม่นะครับอ่านะครับเราเราเราเอาแต่แก่นขึ้นมาทำใหม่นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับพอมาปีนี้นะครับพอพอมันเป็นชุดปีตัวเมียปีที่แล้วนะครับพอมามันเป็นชุดตัวเมียปีที่แล้วที่เรามั่นใจแล้วเราทำออกมายิ่งปีนี้ นะครับยิ่งปีนี้ออกมายิ่ง สนุกเลยนะครับใครเห็นในกลุ่มจะเห็นนะครับเมื่อวานนี้สาใจร้ายนะครับผมลงคลิปไปใน กลุ่มนะครับไม่ว่าจะใน Facebook นะครับก็เสียงก็กระแสตอบรับมาดีนะนะครับอันนี้ก็อันนี้แค่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของการซ้อมไล่แข็งนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปหาไล่แข็งอีกสักเที่ยวนึงนะครับไก่ยังใหม่นะครับมันยังใหม่สายใจร้ายนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะหาไปไล่แข็งนะครับชมรมแถวปทุมแถวอยุธยานะครับอีกสักเที่ยวนึงนะครับถ้าผ่านเที่ยวนี้นะครับผมว่าจะไปนะครับสนามใหญ่นะครับเพราะว่าเด็กน้อยนะครับมันต้องปั้นจากเล็กๆขึ้นไปนะครับ เมื่อวานสาใจร้าย นะครับเมื่อวานสาใจร้ายนะครับ ลงคลิปไปนะครับผู้ใหญ่โทรคนนู้นโทรพี่น้องผมโทรหาผมเยอะมากนะครับสาใจร้ายนะครับ หลายทั่วประเทศเนี่ยซุ้มใหญ่ๆโทรหาผมบอกพี่เบิร์ตตัวนี้เปิดไหมแล้วก็บอกว่า ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมตั้งใจให้เสี่ยเก่ง เอส จี นะครับพวกพี่น้องผมนะครับให้เขานะครับไปตั้งตั้งเหล่าตั้งตัวนะครับ